วันนี้มาดูประสบการณ์ของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ได้มาเที่ยวเมืองไทย แล้วก็ได้มาชมคอนเสิร์ตนะคะ โดยคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตของโคเพลที่ได้จัดขึ้นเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี้เองค่ะ โดยในคลิปวิดีโอมีผู้เข้ามาชมเป็นจำนวนมากนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติค่ะ เรามาดูกันเลยว่าแต่ละคนคอมเมนต์ว่ายังไงกันบ้างนะคะ คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าดีใจจังเลย ฉันอยู่ที่นั่นเหมือนกัน ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ฉันยังจำความทรงจำที่ดีจากคอนเสิร์ตนี้ได้ เป็นสถานที่ที่ดูแล้วคุ้นเคยมากๆ บางคอมเมนต์บอกว่าฉันไปดูคอนเสิร์ตนี้เหมือนกัน แต่ว่าเราจะต้องเตรียมหมวกกันน็อกให้เป็นนิสัยนะ เพราะว่ากว่าจะไปถึงสถานที่จัดคอนเสิร์ตรถติดมากๆเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าผู้ชมทุกคน โดยเฉพาะผู้ชมชาวไทย ดูสนุกสนานกันมากๆเลย บางคอมเมนต์บอกว่านี่แหละ วงการดนตรีของไทย ให้การต้อนรับดนตรีต่างชาติตลอดเลย ฉันชอบมากๆ คนไทยให้การต้อนรับดนตรีต่างชาติเป็นอย่างดี นี่แหละเป็นสาเหตุหนึ่งที่ฉันชอบมาดูคอนเสิร์ตที่เมืองไทย บางคอมเมนต์บอกว่าถ้าเกิดฟุตบอลไทยลงเตะ แล้วมีคนมาดูเยอะแบบนี้ คงจะน่าชื่นใจไม่น้อย บางคอมเมนต์บอกว่าคราวหน้าถ้าเกิดจัดคอนเสิร์ตที่ไหนในประเทศไทยอีก เอามาให้ดูอีกนะ ฉันชอบมากๆเลยฉันชอบดูบรรยากาศการชมคอนเสิร์ตของคนไทยมากๆ บางคอมเมนต์ก็บอกว่ารู้ไหม นี่คือคอนเสิร์ต Coldplay World Tour of China ถึงแม้จะจัดในกรุงเทพ แต่ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เข้าไปเยี่ยมชมคอนเสิร์ต ส่วนใหญ่จะเป็นคนจีนนะ บางคอมเมนต์บอกว่าไม่รู้ว่าคนที่ได้นั่งแถวหน้าสุด บัตรคอนเสิร์ตจะมีราคาเท่าไหร่ ที่ทำให้เขาได้อยู่ใกล้ชิดนักร้องขนาดนั้น ฉันเห็นแล้วอิจฉาจริงๆ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าโคเพลนี่แหละ เป็นวงที่สั่นสะเทือนไปทั้งเอเชียเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันซื้อบัตรมาดูคอนเสิร์ตโคเพลแล้วก็รอเล่นสงกรานต์เลยนะเนี่ย ฉันวางแผนมาเที่ยวเมืองไทยยาวเลย บางคอมเมนต์บอกว่าอยากให้วง แบล็คพิงค์ มาจัดที่นี่บ้างจัง คนก็เยอะ ฉันคิดว่ากรุงเทพนี่แหละ เป็นสถานที่จัดคอนเสิร์ตที่น่าตื่นตาตื่นใจจริงๆ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันอยากไปเที่ยวเมืองไทยจังเลย เห็นคนเยอะแบบนี้น่าสนุกจริงๆ บางคอมเมนต์ก็บอกถึงแม้ที่นี่สถานที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าดูโดยรวมแล้วก็โอเคนะบางคอมเมนต์ก็บอกว่าสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเที่ยวเมืองไทย อย่าพลาดเวลาคุณมาเที่ยวเมืองไทยและมีการจัดคอนเสิร์ตของศิลปินดังต่างชาติ สามารถมาซื้อบัตรแล้วก็เข้าร่วมชมได้เลย เพราะว่าการชมคอนเสิร์ตในเมืองไทยนั้นสะดวกสบายมากๆ และที่สำคัญสนุกสุดๆเลยแหละแล้วก็มีชาวต่างชาติหลายคนนะคะมาถามกันเยอะมากๆเลย ว่าราคาตั๋วคอนเสิร์ตที่เมืองไทยเนี่ยราคาเท่าไหร่ โดยเจ้าของคลิปก็ตอบไปนะคะ ว่าประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันนั่งดูคลิปนี้อยู่ที่อเมริกา ฉันดูไปแล้วฉันก็ร้องเพลงไป เสียใจจังเลย ฉันไม่มีตั๋วน่ะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าคอนเสิร์ตนี้ช่วยให้คนรักกันหรือเปล่าเนี่ย ทำไมหลายๆคนเขาถึงดูมีความสุข แล้วก็ดูเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันจังเลย บางคอมเมนต์บอกว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าประทับใจที่สุดที่ได้มาชมการแสดงคอนเสิร์ตในเมืองไทย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าเราได้ไปดูคอนเสิร์ตวันเดียวกัน เป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำจริงๆ บางคอมเมนต์บอกว่าคอนเสิร์ตที่หนาวที่สุดในกรุงเทพ ฉันภูมิใจกับชายคนนี้ ขอบคุณมากครับ คอนเสิร์ตของโคเพลย์ บางคอมเมนต์บอกว่าโอ้โห มีคนดูเยอะมากๆเลยนะเนี่ย แม้จะมีพื้นที่ใหญ่กว้างมากมาย เราพยายามจะซื้อตั๋วแล้ว แต่ว่าตั๋วนั้นถูกซื้อเต็มไปหมดเลย เสียใจมากๆที่ไม่ได้ไปดูคอนเสิร์ตในรอบนี้ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าตั๋วในกรุงเทพเนี่ย เขาบอกว่าคอนเสิร์ตเป็นราคาที่น่าสนใจมากๆเลยนะ รอบหน้าถ้าเกิดมีวงดนตรีดังๆมาแสดงแล้วก็ฉันจะไม่พลาดมาดูคอนเสิร์ตที่เมืองไทยอย่างเด็ดขาด บางคอมเมนต์บอกว่าการตกแต่งเวทีไม่ว่าจะเป็นแสงไฟและก็ดอกไม้ไฟนั้น ดูน่าทึ่งแล้วก็อลังการจริงๆ บางคอมเมนต์บอกว่าฉันโชคดีมากๆ ฉันจองโรงแรมที่อยู่ห่างจากสนามกีฬาสามารถเดินได้ประมาณ สามสิบ นาที หลังจากจบคอนเสิร์ต ฉันก็นั่งมอเตอร์ไซค์กลับโรงแรมสบายจริงๆ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าโอ้โห โคเพลที่รัก ถ้ารอบหน้ามาแสดงคอนเสิร์ตที่เมืองไทย ฉันจะตามบินมาชมนะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าโคเพลนี่แหละ เป็นวงดนตรีที่โปรดที่สุดของฉันเลย ฉันเคยซื้อตั๋วเข้าไปดูคอนเสิร์ตโคเพลที่ออสเตรเลีย เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา เป็นวงดนตรีที่ขอบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆ ฉันหวังเหลือเกินว่าการแสดงในกรุงเทพก็คงจะเจ๋งสุดๆเลยแหละ บางคอมเมนต์บอกว่าอยากให้มี บี ที เอส สายสีส้มเร็วๆนี้จังเลย จะได้ไม่ต้องทนกับรถติดแล้ว บางคอมเมนต์ก็บอกรู้ไหม ฉันเห็นแล้วฉันไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลย ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าคนดูคอนเสิร์ตโคเพลในเมืองไทยจะมีเยอะมากมายขนาดนี้ เห็นแล้ว Amazing จริงๆ บางคอมเมนต์บอกว่าสายรัดข้อมือ แอล อี ดี อะ ดูน่ารักแล้วก็ดูมหัศจรรย์มากๆเลยนะ มีคนเข้าดูคอนเสิร์ตเยอะมากๆ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันมาจากอเมริกาใต้คอนเสิร์ตนั้นเป็นค่ำคืนที่สวยงามมากๆ และเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลย ฉันรักเมืองไทย แล้วฉันก็ชอบไปดูคอนเสิร์ตด้วย บางคอมเมนต์บอกว่าเป็นคืนวันเสาร์ที่เป็นคอนเสิร์ตที่สนุกสนานมากๆ แต่มีสิ่งหนึ่งนั่นก็คือความโกลาหลในตอนที่เลิกคอนเสิร์ต ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าไม่มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคอยช่วยเหลือเลย คนที่อยู่ด้านหลังผลักคนที่อยู่ข้างหน้าฉันใช้เวลาเกือบสามชั่วโมงกว่าจะออกจากที่นั่นได้ แท็กซี่ก็ไม่มี มีแต่เพียงสิ่งกีดขวาง แล้วก็ต้องเดินบนทางเท้า แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่จอดขวางอยู่บนทางเท้า ฉันไม่ชอบแบบนี้เลย แต่ถ้าพูดถึงคอนเสิร์ตอะ คอนเสิร์ตดีจริงๆ บางคอมเมนต์บอกว่าคอนเสิร์ตนั้นดีจริงๆ สนุกสนานมากๆ การจัดแสงสีเสียงดีทุกอย่างเลย แต่น่าเสียดาย การจราจรด้านนอก ถือว่าย่ำแย่เลยทีเดียวแหละอยากให้มีการพัฒนา ถ้าเกิดว่าเดินทางดีกว่านี้ แล้วก็การเดินทางสะดวกกว่านี้ แล้วก็น่าจะมีคนมาเยี่ยมชม และทำให้คนที่มาดูคอนเสิร์ตมีความสุขมากกว่านี้นะ บางคอมเมนต์บอกว่ามีคนทั่วโลกมาดูคอนเสิร์ตที่เมืองไทย แต่ฉันไม่เข้าใจ ว่าทำไมศิลปินคนร้อง ถึงได้อวยชื่นชมแล้วก็ขอบคุณแต่แฟนเพลงชาวจีน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันได้ไปชมคอนเสิร์ตที่นั่นเหมือนกัน ขึ้นเรือที่ท่าเรืออโศกเวลาหกโมง เกือบจะไม่ได้ขึ้นเรือแล้ว คนที่นั่นเยอะมาก ฉันรู้สึกว่าวันอาทิตย์เนี่ย ปกติเป็นวันที่คนไทยชอบออกมานอกบ้านกันมากๆเลย ทำให้รถยิ่งติดเป็นพิเศษ จากท่าเรือเดินไปสนามกีฬา สิบห้า นาที แต่ก็จะถึงทางออกโคเพลก็ร้องเพลง Fix You จบไปแล้ว หลังจากเดิน สิบ นาที เราเพิ่งจะได้ขึ้นแท็กซี่มิเตอร์เอง ทึ่งจริงๆ บางคอมเมนต์บอกว่าช่างเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆ ดูวิวจากในคลิปวิดีโอนี้ก็รู้เลยว่ามีคนมาเยี่ยมชมคอนเสิร์ตเยอะขนาดไหน กรุงเทพไม่ซ้ำใครจริงๆ ฉันชอบนะ มาดูคอนเสิร์ตแบบนี้ มีคนมาดูเยอะๆ ยิ่งมีความสนุกสนานมากขึ้นกว่าเดิมอีกบางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันดูอยู่ที่สหรัฐ ฉันอิจฉาพวกคุณจังเลย ที่ได้ดูคอนเสิร์ตของโคเพลด้วย ฉันอยากจะไปแต่ยังไม่ได้ไปเลย บางคอมเมนต์บอกว่าสวัสดีเพื่อนๆ ฉันจะไปกรุงเทพแล้วนะ ฉันจองตั๋วไว้ แต่จะไปดูคอนเสิร์ตบรูเดอร์มา ขอให้ทุกๆคนมารวมตัวกันแล้วก็มาเจอกันที่นี่ด้วย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอย่าลืมนะ มีคอนเสิร์ตดีๆมากมายในกรุงเทพเลย ใครที่ชอบดูคอนเสิร์ตแล้วก็เจอกันที่กรุงเทพมหานครได้เลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันชอบดูคอนเสิร์ตในเมืองไทย ที่ผ่านมาฉันเคยมาเมืองไทยแล้วก็มาดูคอนเสิร์ตประมาณสามครั้งแล้ว ฉันว่าที่เมืองไทยสถานที่จัดงานก็โอเคนะ แต่ละรอบมีคนเข้าชมคอนเสิร์ตมากกว่า เจ็ดหมื่น คนเลย บางคอมเมนต์ก็บอกอะไรนะ คุณบอกว่าราคาตั๋วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์เลยเหรอ ฉันคิดว่าราคาเฉลี่ยของตั๋วน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ก็พอนะ บางคอมเมนต์บอกว่าคอนเสิร์ตในกรุงเทพเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมเสมอ เราได้มาเที่ยวกรุงเทพและอีกประสบการณ์ที่น่าสนใจก็คือการได้ชมคอนเสิร์ตนี้แหละ บางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่คือสถานที่จัดคอนเสิร์ตในตำนานใช่ไหม เคยแสดงไมเคิลแจ็คสันสองรอบ แล้วก็ลินคินพาร์คสองรอบด้วย ฉันจำได้เลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจมากๆ เป็นการแสดงคอนเสิร์ตที่ยอดเยี่ยม มีคนเข้าชมหลายหมื่นคนเลย ตอนแรกฉันก็ไม่อยากจะเชื่อนะ ว่าคอนเสิร์ตในเมืองไทยจะจัดได้ดีหรือเปล่า แต่ผลออกมากลับยอดเยี่ยมอย่างไม่น่าเชื่อเลย